เปล่า หรือแตกก็มาเอา ยังเดินไม่ได้เลยไม่อยากให้อุ้มแล้วอันเนี้ย ฮะแล้วนอนเองกันนะไม่อุ้มนะ เออเอาไง ให้ลูกนอนเองเลยนะ ไม่ใช่อุ้มอยู่ดี อุ้มเลยแป๊บเดียวแล้ว อยากนอนเอง รอ อยากนอนเองเหรอครับ ฮะ ลูกอยากนอนเองเหรอ ก็อุ้มเลยไง แป๊บเดียวเอง อืม เออ ไม่อุ้มก็ไม่อุ้ม ยังนอนอย่างนี้สบายกว่าเหรออึดอัดเหรอ อุ้มแล้วมันอึดอัดเหรอ ฮะ ไม่อยากให้อุ้มแล้ว เออเออก็ได้ไม่อุ้มก็ได้ นอนเองเลยทั้งนั้นนะ จะเปลี่ยนหรือยังอื้อเนี่ย ฮะ นี่เต็มเบิดแล้วมั้งอื้อเนี่ย เปลี่ยนเลยไหม เดี๋ยวจะคุยก่อน นะ เป็นไงสบายท้องแล้วใช่ไหมอื้อออกแล้ว จะเอาอะไรจะกินอะไรจะกินมือตัวเองอีกแล้วเหรอ ฮะ ชอบดูดมือแล้วจุกไม่ดูดแล้วเรื่องนี้นะฮะ ตกกระปรกมือ สกปรกมือเนี่ย มือกับทำสกปรกเนี่ย ฮะ มือกับทำสกปรกเนี่ย ไม่ดูแต่โทรศัพท์ ฮะ ไม่นึกว่าใครโทรมาเหรอ ฮะ อะดูแต่โทรศัพท์โอ้โหใส่ชุดแครอท โป๊ะหาแครอทมาฝาก ชุดแครอทแครอทแครอท จะถีบเหรอถีบเหรอถีบเหรอ จะถีบมาเหรอ ฮะ จะถีบมาแล้วครับ จ๊ะเอ๋ กัปตันจ๊ะเอ๋ จะถีบมาเหรอ ฮะ เอาไง จะถีบเหรอ เสียงดูจูนี่เสียง ดูสิอะไร อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรจูกันเนี่ยจูกันเนี่ย จูมากัปตันหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับ อื ใช่ไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ อาจิ๊บ เดอยัง ฮะ เปลี่ยน เออได้ อย่างนี้เหรอ จะเปลี่ยนเพศเหรอเปลี่ยนไหม นี่ครับปากนี่อะไรเข้าปากวะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะมาดูในปากนี่อ่ะ อ่ะอ่ะ อ้าว ไม่มีเห็ดทำไมไม่ดูดป้ามีเห็ดให้ดูด ชอบดูดมือเหรอ ชอบดูดมือตัวเองเหรอเนี่ยเนี่ย ดูดูดูเนี่ย ไปเป็นเพื่อนกันไป เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่